สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับก็ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ เรารับจบเฉพาะนิสสันนะครับ แซด ดี วาย ดี ตู้ urvan X Fighter อย่างนี้เป็นต้นมานะครับก็คือ รถที่อยากจะ ซ่อมปั๊มกับเรานะครับรถสะดุด ควันขาววิ่งไม่ออกรอบไม่มาอย่างนี้นะครับถ้า ต้องการอยากใช้บริการนะครับเหนืออีสานกรุงเทพใต้อย่างนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็ รถที่ดับกลางอากาศนี้ก็สามารถจบหน้างานได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปรื้ออะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปจัดการเองนะครับหรือรถที่จะเปลี่ยนปั๊มติดได้ ติดง่ายวิ่งดีแต่อืดรอบไม่มาอย่างนี้นะครับก็ลองใส่ชิปสีแดงผมไปก่อนครับเพื่อปลดล็อกนะครับ แล้วก็รถที่แปลงเป็นปั๊มสายมาแล้วนะครับผมก็อยากจะฝากไว้นะครับปลั๊กนะครับอย่าเพิ่งไปตัดมันนะครับถ้าคนดัดแปลงนะครับปลั๊กตัวนี้นะครับแล้วก็สวิตช์คันเร่งมอเตอร์คันเร่งนะครับให้เก็บไว้นะครับ เพราะว่าเวลาแปลงกลับคืนนะครับพี่จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรนะครับเพราะว่า รุ่นนี้แปลงเป็นปั๊มสายส่วนมากแล้วจะไม่จบนะครับมันไม่เหมือนอ่าพวกอีซูสามพันอย่างนี้นะครับไม่เหมือน เค แซด อย่างนี้นะครับคือพวกนั้น อ่ามันเป็นแปดวาล์วนะครับแต่ตัวนี้เป็นแคมคู่นะครับเป็นสิบหกวาล์วนะครับแล้วก็เป็นหัวฉีดไฮดรอลิกนะครับคือใช้แรงดันสูงมากนะครับปั๊มสายสิบสองมิลสิบสี่มิลไม่สามารถดันหัวฉีดไหวนะครับติดแล้วเครื่องจะเคกน้ำมันเครื่องจะเพิ่มอย่างนี้นะครับน้ำมันจะลงเยอะนะครับแต่ ของเขามันไม่มีควันให้เห็นเลยนะครับแต่รถคันไหนที่แปลงปั๊มสายมาแล้ววิ่งแปดสิบนี่มองดูกระจกหลังนี่ไม่เห็นรถ ตามมาเลยนะครับเพราะว่าควันดำเยอะผมไม่ได้โจมตีใครนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้ติดต่อสอบถามดูหลายๆที่นะครับว่าใส่ปั๊มสายมาแล้วมีผลเสียยังไงนะครับก็คือแน่ๆเลยคือต่อทะเบียนไม่ได้นะครับโซ่ตัวนี้มันก็จะชอบขาดนะครับเพราะว่าองศาของปั๊มขึ้นลงไม่ได้นะครับแล้วก็น็อตของเขาเป็นน็อตเบอร์ยี่สิบเจ็ดปั๊มสายจะเป็นน็อตเบอร์สิบเก้าซึ่งแกนปั๊มมันเล็กนิดเดียวนะครับมันชอบขาดนะครับถ้าขาดมาเครื่องก็พังยกตัวนะครับผมก็ฝากฝากไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านลาวนะครับแล้วก็ พวกพม่าอย่างนี้ยังส่งออกไม่ได้นะครับมีส่งออกลาวแล้วก็มาเลเซียนะครับแล้วก็กัมพูชาอย่างนี้ยังส่งปั๊มออกได้ตามปกตินะครับแต่ถ้าลาวก็น่าจะประมาณกลางๆเดือนหน้าผมก็น่าจะเข้าได้แล้วนะครับผมก็ฝากไว้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ดครับผม